รักเจคนเดียวน้องเลิฟก็รักคนอื่นด้วยก็ได้เจไม่ว่าอะไรหรอก รักเจอ้ำรักกิษณะ รักเจ้กุ้ง รักเจ๊ชมรักทุกคนรักได้หมดเลยนะคะน้องขอแบบว่า เวลาไลฟ์สดเนี่ยไปเป็นกำลังใจให้กันแค่เนี้ย เจ๊ก็แบบว่าไม่หน่อยแหละ ใครจะรักไม่รักเจ๊ไม่ไม่ว่าเข้ามาด่าเจ๊ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าถ้าเข้ามาด่าเจ๊เจ๊ก็ด่าคืน คือมันไม่ได้มีอะไรวุ่นวายเลยเออเขาขอมาเขามาด่าเฮาเขาก็ด่าคืนแค่นั้นจบแต่ผู้ใดเขามาบอกว่าฮักเจ๊แพงเจ๊สีเจ๊ก็ฮักคืนรักคืนอ่ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนยังวะ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อีกกุ้งสิบหก สิบหกกุมภาพันธ์
สิบหกวะ
เพิ่งไปหนึ่งเห้าหรอวะ
สิบสี่ จะสิไปยังวะจะจะกลับขึ้นไป อันจะกระซิบไปบอกว่าอ๋อเลขมันจะออกศูนย์เก้า
เออ
กับ สองหกสามเออฉันก็จะบอกอย่างนี้เออสองสามหก
สามหก
ใช่อัน สอง แปดหกสองหกแปด เสียดายแห้ง อ่ะใครจะตามรัฐบาลไทยพิมพ์ขึ้นมาค่ะ พร้อมแคปบอแต่ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนหน้าเฟซตัวเองใครยังไม่แชร์แชร์ให้ด้วยแชร์ออกไปแล้วดันคอมเมนต์ขึ้นมาว่าพร้อมแคปเดี๋ยวจะแคปรัฐบาลไทยหน้าไลฟ์สดนี้ที่ซื้อที่แทงอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่ซื้อที่แทงอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างใครมองหาที่ซื้อที่แทงราคาดีๆอยู่จิ้มเข้าไปด้านล่างเลย โปรโมชั่นบาทละเก้าสิบนะคะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะแต่สิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญเลยคือจะบอกว่ายังไม่มีเลขอั้นยังไม่มีเลขเต็ม ใครจะไปซื้อไปอุดหนุนบ้านนี้ไปได้เลยนะคะทุกคนจ้าอ่ะพร้อมแคปแนวทางไหมรู้สึกว่าเครื่องนี้คอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นเลย
ขึ้น
ฉันมองบ่เห็น คอมเมนต์คอมเมนต์ขึ้นช้าหรือว่าไม่มีใครคอมเมนต์ กูว่าสละ
ว่าย่างหลัง
กูว่าย่างหลังมือกูก็สิบ่ได้ให้เลขแล้วสู่คนเป็นแนวนั้น หรือว่าฉันจะไม่ให้วันนี้หรือว่าฉันจะให้แค่หนึ่งตัวเดียวเออเนาะเพราะไม่มีใครอยากได้เลยรัฐบาลไทยฉันเนี่ย แล้วบังเอิญนะว่าพรุ่งนี้มีลาวด้วย อ่าแคป นับหนึ่งนับสองนับสามไปกับหัวเอาเองนะใครชอบก็ลองตามดูนะคะใครไม่ชอบปล่อยผ่านนับหนึ่งนับสองนับสามแคปท่านกับท่านแคปบ่ท่านก็แสดงว่าบ่มีโชคค่ะอ่ะเอาลงแล้วนะเอาลงแล้วนะคะเห็นเรียกอะไรบ้างดันคอมเมนต์ขึ้นมา
ไม่เห็น
ขอบคุณมากๆนะพี่ทองคำอุ้ย คนเอาจริงนะคนคนล้านคนรักเจ๊ร้อยคนที่เหลือเกลียดเจ๊หมดเลยเพราะว่าอะไรเจ้กุ้งด่าเก่งเจ้กุ้งแบบว่าเจ้กุ้งชอบบ่นอย่างนี้เนาะเออคนก็จะมาจำแต่แบบนี้แหละจำแต่แบบว่าเออเจ้กุ้งขี้บ่นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแนวทางเมื่อกี้ใครเห็นเลขอะไรบ้างดันคอมเมนต์ขึ้นมาค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเจ๊กุ้งให้ที่เลข หนึ่งเก้าหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ด เจ้กุ้งให้หนึ่งเก้าหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดทุกคนจ๋าเลขเด่นคือเลขหนึ่งเลขรองคือเลขเจ็ด นะบอกไว้ตรงนี้เลยเด่นหนึ่งรองเจ็ดจับได้เลยหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสี่ลองดูค่ะใครชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะใครที่ได้แนวทางไปแล้วนะคะลิงก์ด้านล่างเขาเปิดรับฝากแทงแล้วใครจะซื้อจะแทงจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะทุกคนค่ะอ่ะ สำหรับมื้อนี้แนวทางก็ให้ไปแล้วคุยกันแบบว่า มาให้หายคิดถึงนะคะบางคนก็บอกว่าเออคิดถึงเจ้กุ้งไม่ได้ยินเสียงเจ้กุ้งนานแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็อ่ะมาเจอกันนะคะในค่ำคืนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะขอลากันไปแล้วนะคะทุกคนค่ะใครอยากซื้อหวยอยากแทงหวย
พรุ่งนี้ฝากฮานอยด้วย
ใครอยากแทงรัฐบาลไทยนะคะก็จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลยฮานอยก็ซื้อได้นะคะบ้าน